สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับแนนและรายการ Rama Square นะคะ ทุกวันศุกร์สิ้นเดือนแบบนี้พิเศษหน่อยค่ะ Rama Square Special จะพาคุณผู้ชมออกนอกสถานที่จากสตูดิโอของเรา เพื่อไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้พิเศษจริงๆค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง จนเขาเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นพ่อพระของคนยากนะคะ เขานั้นเปิดคลินิกรักษาโรคฟรี เปิดสถานปฏิบัติธรรมฟรี แล้วก็ยังเปิดโรงทานแจกอาหารเครื่องดื่มให้กับผู้ยากไร้ฟรีๆ ทั้งหมดที่พูดมาทำเป็นระยะเวลายาวนานต่อเนื่องเกือบ 20 ปีเต็มค่ะ วันนี้เราจะได้ไปค้นพลังบวกของผู้ชายที่เรียกว่าเป็นแต่ผู้ให้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคนนี้กัน แต่ต้องอดใจรอติดตามกันในช่วงจิตคิดบวกนะคะ เพราะว่าช่วงแรกของรายการเราพร้อมอยู่แล้วนะคะ กับฟาร์มสร้างสุขค่ะ วันนี้น้องนิกกี้แสนซนคนสวยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพี่เล็ก เกษตรกรผู้เชี่ยวชาญประจำฟาร์มสร้างสุขรามาธิบดีของเรา วันนี้พี่เล็กไม่ได้มาสอนพวกเราปลูกผักอินทรีย์นะคะ แต่จะสอนพวกเราทำน้ำหมักสมุนไพรเพื่อไล่แมลง น้ำหมักนี้จะมีส่วนผสมอะไรกันบ้าง แล้วสรรพคุณจะช่วยอะไรได้บ้างนั้น ไปติดตามกันเลยในช่วงฟาร์มสร้างสุขค่ะ
ช่วงฟาร์มสร้างสุข
สวัสดีพี่แนนนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะนิกกี้นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ค่ะ ฟาร์มสร้างสุขรามาธิบดีนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดของพืชผักนานาพันธุ์นานาชนิดที่ปลอดสารพิษ และที่สำคัญนะคะ พืชผักจากที่นี่ยังถูกส่งตรงไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีอีกด้วยละค่ะ และวันนี้นะคะนี่จะพาคุณผู้ชมมาสาธิตถึงวิธีการทำสมุนไพรไล่แมลง โดยการนำสมุนไพรเหล่านี้นะคะ มาใช้ประโยชน์ในการไล่แมลงกัน วิธีการทำจะยากง่ายขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะนี่ก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้รวมถึงสาธิตถึงวิธีการทำสมุนไพรไล่แมลงกันด้วยค่ะ ขอต้อนรับคุณรัตน์ปานีกรมไทยสงฆ์เกษตรกรผู้เชี่ยวชาญประจำฟาร์มสร้างสุข หรือพี่เล็กของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีนะคะพี่เล็กกราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ <chuckles> อ่อนช้อย
<laughs> <laughs> วันนี้เราจะมาทำสมุนไพรไล่แมลง
เอาสูตรง่ายๆก่อน
สูตรง่ายๆที่อันนี้คือทำเองได้ง่ายๆที่บ้านใช่ไหมคะ
ทำเองได้ทุกคนด้วย
เพราะว่าหายากไหมคะพวก
ก็วัตถุดิบวันนี้ที่เราใช้นะ
วัสดุ ค่ะ
ก็จะมีอันนี้บอระเพ็ด
บอระเพ็ด
หรือเอาง่ายๆเป็นสมุนไพรรสขม ตัวอื่นแทนก็ได้
ค่ะ
สมุนไพรรสขมไม่ว่าจะเป็นขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
สะเดา
สะเดา
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
หรืออะไรก็ตามอย่างอื่นที่มันมีรสขมอ่ะที่เราหาได้คือใช้แทนบอระเพ็ดได้
อื ม อ๋อ
ก็คือถ้ามีนะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมเราถึงต้องใช้รสขมคือพวกแมลงต่างๆพวกนี้มันก็ลักษณะก็คือมันเป็นปากดูด
อืม
คือมันดูดเพื่อที่จะเอารสชาติเพราะนั่นก็คือถ้ามันได้รสขมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ชอบแมลงมันก็ไม่ชอบเหมือนกันนี่ก็คือตัวที่หนึ่งนะคะอันที่สองจะเป็นเหล้าขาว
ค่ะ อืม
อันนี้เขาเรียกว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์ของสมุนไพรแบบหอมระเหย
อืม
แต่อันนี้ไม่กลิ่นหอมหรอกดมแล้วไม่เคยหอมสักที
เมาแทน
<laughs> อันนี้เป็นเหล้าขาวนะคะพวกนี้ก็จะ ขนาดคนกินยังเมาอ่ะเอาง่ายๆแล้วถ้าแมลงกินมันก็จะมีกลิ่นเหมือนกันอย่างนี้ค่ะแล้วอีกตัวก็คือจะเป็น
ดมจะขนาดไหน ค่ะ อา
อันนี้น้ำส้มสายชู อันนี้คือมันก็จะมีรสเปรี้ยวเหมือนกัน
ค่ะ อืม
บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่มีน้ำส้มสายชูใช้มะนาวได้ไหมอันนี้ต้องไปลองดูนะเพราะว่ายังไม่เคยลองแบบใช้มะนาว
ยังไม่เคย โอเค
<laughs> เราใช้แต่น้ำส้มสายชูกัน
ก็อย่าไปลองเลยเอาที่เขาทำกันดีกว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็ราคาค่อนข้างถูกนะขวดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ15
ค่ะ
บาทเอง 750 มิลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้อะไรเอ่ย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็คือผงพะโล้
ผงพะโล้คืออะไรอะคะ
ผงพะโล้อันนี้เป็นผงพะโล้ที่เราใส่เข้าไปแล้ว
อ๋อ
ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นส่วนผสมของพะโล้อันนี้ก็จะเป็นอบเชย
พะโล้เหรอทำไมไม่รู้จักอะ
อันนี้อบเชยนะ
อบเชย
อันนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกไอ้ มะแล่นมะแขว่นอะลูกของมัน
อะไรนะคะ
มะแล่นมะแขว่น
มะแล่นมะแขว่น
<laughs> พวกนี้มันก็จะมีกลิ่นที่เรียกว่ามันจะอยู่ในโทนประมาณกลิ่นหอมระเหยเหมือนกันนะคะ
มะแล่นมะแขว่น
ซึ่งกลิ่นพวกนี้มันจะเป็นตัวทำให้กลิ่นที่พวกนี้จริงๆมันจะมีกลิ่นหอม
อืม
มันจะมีลักษณะการล่อแมลงเข้ามา
อืม
คือกลิ่นหอมมันจะล่อแมลงให้เข้าแต่รสขมเบื่อเมาหรือแม้กระทั่งรสเปรี้ยวพวกนี้มันจะทำให้แมลงกินแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เมื่อมันกินแล้วปุ๊บเนี่ยอะไรก็ตามที่เรากินแล้วมันไม่อร่อยคนกินไม่อร่อยคนก็ไม่อยากกินอีกใช่ไหมอย่างพืชอย่างพวกแมลงพวกนี้เหมือนกันถ้ามันมากินแล้วปุ๊บมันไม่อร่อยมันก็จะไม่อยากมากินอีกมันก็จะบินหนีไป
ค่ะ มันก็จะไปที่อื่น
ใช่มันก็จะไปที่อื่นคือมันเป็นไล่แมลงนะ
อ่า
มันไม่ใช่ฆ่าแมลงอันนี้ใช่อันนี้เราต้องเข้าใจก่อน
ไล่แมลง เอาไว้หน้าบ้านแล้วก็จะได้ไล่แมลงเข้าบ้าน
<laughs> อย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งวิธีในการทำนะคะก็ อันนี้ผงพะโล้เราใส่เข้าไปแล้วเป็นตัวผงของมัน
ผงมะพะโล้นี่คือเราเอามาจาก
อันนี้ก็คือกระบวนการทำเนี่ยมันมี หลายตัวในการที่เป็นส่วนผสม
อืม
ส่วนสมุนไพรอย่างอื่นที่มันอยู่ในส่วนของผงพะโล้เราก็ใส่เข้าไปเหมือนกันแต่ว่าเราหักให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่เข้าไป
ค่ะ
นะคะไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่เข้าไปนะ
อืม เราก็ใช้คือพี่เล็กก็จะมีความแบบว่าใช้วัสดุที่เราสามารถหาได้
ใช่
ในบ้าน
คืออันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องทำทีละเยอะก็ได้เราทำไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็ขวดเนี้ยใครก็มีที่บ้านมันไม่ต้องไปหาถังใหญ่ต้องไปหาโอ่ง
ไม่ต้องเน้นสวยงามเลิศเลอเราก็เอาวัสดุที่เราแบบว่าทำกันเองบ้าน
ไม่ ก็คือ ใช่ทีนี้บอระเพ็ด อันนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องรสขมเราใส่ทั้งใบทั้งอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเถาของมันนะคะ
ๆค่ะ
ดูลักษณะตะปุ่มตะป่ำแต่ก่อนที่เราจะใช้ ให้เราบุบ คือที่มันเป็นเถาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้เรามาทุบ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 ให้มันแตก
อ่า
แตกเสร็จแล้วเราค่อยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอหั่นเสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยเอาใส่ไปในขวด
อืม ค่ะ
พวกนี้นะคะอันนี้เราจะใส่ทั้งใบ
อืม
ทั้
อันนี้คือเราใช
งเถา
้กลิ่นหรือว่า
ใช้ทั้งกลิ่นและรสชาติ
รสชาติด้วยใช่ไหม
ก็คืออย่างที่บอกก็คือผงพะโล้เนี่ย
อืม
มันจะมีกลิ่นหอม
อ่าเป็นตัวดึงดูด
มันจะเป็นตัวดึงแมลงเข้ามา แล้วแต่มันที่มันจะแตกต่างก็คือมันจะมีรสขมของบอระเพ็ด มีกลิ่นหรือว่ารสชาติที่เบื่อเมาของเหล้าแล้วก็จะมีรสเปรี้ยวของ
ค่ะ
น้ำส้มสายชูที่มันจะมาผสมกัน
พูดง่ายๆว่า <chuckles> ไม่อร่อย
มันจะทำให้แบบว่าแมลงแบบไม่รู้สึกประทับใจในรสชาติ
แล้วอย่างเงี้ยคนที่สูดดมเข้าไปจะเป็นอันตรายไหมคะ
อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวสมุนไพรธรรมชาติของมัน
อืมไม่ได้มีสารเคมีเจือปนใด
ไม่มีสารเคมี แล้วเวลาเราทำเนี่ยเวลาเราไปฉีดเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าฉีดแบบว่าเอาตัวนี้ไปฉีด 100%
ๆค่ะ
เราก็จะมาแบ่งเอาก็คือตัวนี้น้ำประมาณ1ช้อนโต๊ะ
อืม
ต่อน้ำที่เราจะไปฉีดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10ลิตร
ค่ะ
เราค่อยไปฉีด
อืม
เราไปเจือจางอีกทีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือจริงๆแมลงอ่ะมันไล่ง่ายกว่าคน แต่คนไม่รู้วิธีการไล่แมลง
ค่ะ
<laughs> ก็เลยทำให้ ไล่แมลงแบบไม่ได้ประสิทธิภาพแต่ถ้ามันมาแล้วมันก็จะเป็นการไล่
อืม แมลงที่ว่านี่คือกันแมลงทุกชนิดเลยเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงเต่าแตงพวก ตั๊กแตนหรือว่าเป็นพวกแมลงหวี่อะไรเงี้ยฮะ
เราควรไว้ในบริเวณไหน ควรไว้ในบริเวณไหนของบ้านอะ
คือไว้ในที่ร่ม
ในที่ร่มในบ้านได้ไหมคะ
คือขอให้มันอยู่ในร่ม จะไว้ในบ้านก็ได้หรือว่านอกบ้านหรือว่าจะเป็นร่มไม้ ภายในบ้านภายในรอบรั้วขอบชิดบ้านของเราก็ได้หรือว่าเราจะไปทำที่สวนเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปวางไว้ใต้ร่มมะม่วงใต้ร่มอะไรก็ได้ที่เรามีแต่ขอให้มันอยู่ในร่ม
เออ เออ อืม เออ
แค่นั้นเองนะคะ
และหลังจากนั้นขั้นตอน
ก็คือหลังจากที่เราเอาสมุนไพรใส่เข้าไปในขวดเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเอาเหล้าแล้วก็
คืออะไรเอ่ย ค่ะ
น้ำส้มสายชูอันนี้อัตราส่วนก็คือเท่าๆกัน
เหล้าขาวอันนี้เป็นเหล้าขาวกับน้ำส้มสายชู
ใช่อันนี้คือเหล้าขาว
ค่ะ
นี่เราก็จะเทเข้าไปเลย ได้กลิ่นไหมหอมนะ
<laughs> อย่าเผลอกระดกเข้าปากนะคะ
เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน
<chuckles> อ่า
เสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะกรอกเหมือนกัน
น้ำส้ม
เราก็จะให้มันได้ปริมาณที่เรียกว่าเท่ากันกับเหล้าขาว
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเทใส่เข้าไป ทีนึง เสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็จะปิดฝา
ค่ะ
ปิดให้แน่นกันนะช่วงแรกแล้วก็เขย่า
แล้วก็เช็ค เช็คเช็ค
ก็คือตัวผงพะโล้ที่มันอยู่ตุดท้ายๆเงี้ยพอเราเขย่าเงี้ยมันก็จะเกิดการ เรียกว่าคลุกเคล้ากันให้เข้ากัน
ค่ะ
เสร็จแล้วแบบนี้เราก็คลายเกลียวออกนิดนึง เราจะไม่ปิดให้แน่น
อืม
แล้วก็หมุนคืน แล้วเราก็เอาไปวางไว้ในร่ม
อืมเท่านี้เองเหรอ
ตรงไหนของบ้านก็ได้ก็คือทำทิ้งไว้ประมาณ24ชั่วโมง
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บพอครบ24ชั่วโมงเราก็มากรองเอาแต่น้ำ
อ๋อคือเหมือนเราหมักไว้ก่อนทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ้ยทิ้งไว้ประมาณ 24ชั่วโมง
24 ชั่วโมง ใช่ค่ะเสร็จแล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำของมัน
ก็วันหนึ่งอะเนาะ ค่ะ
แล้วเราก็เอาไปใช้วิธีใช้ก็คือตัวเนี้ย1ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
น้ำของมันที่เรากรองมาแล้วได้1ช้อนโต๊ะ
คือเราไม่เอากากเอาแต่น้ำ
ต่อ ไม่เอากากค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปผสมกับน้ำเปล่าอีก10ลิตร แล้วก็ฉีดได้เลย
อืม อ๋อฉีดพ่น
การที่จะฉีดให้ได้คุณภาพหรือว่ามีประสิทธิภาพในการไล่แมลงนั้นคือเราควรที่จะฉีดในช่วงเย็น
ช่วงตอนเย็น
ใช่คือเราสังเกตว่าแมลงไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงต่างๆหรือพวกหนอนต่างๆส่วนมากมันจะออกหากินตอนกลางคืน
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือตั้งแต่6 โมงเย็นขึ้นไปเราฉีดได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นแมลงพวกนี้มันจะมากิน
อย่างนี้เราแบบว่าไว้ตรงบ่อปลาหน้าบ้านตรงที่มันมียุงเยอะๆ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับไล่ยุงนะ
หรือ
<laughs> เป็นพวกไล่แมลงอย่างอื่นไม่ใช่ไล่ยุง
<chuckles>
<laughs> อันนี้เราต้องเข้าใจกันอันนี้คือเราไปวางไว้ในร่มอ่ะตรงไหนก็ได้จะเป็นร่มมะม่วงร่มมะขามร่มอะไรก็ได้ขอให้มันเป็นร่ม
แมลง
ก็คือเสร็จแล้วคือพอครบ24ชั่วโมงเราค่อยเอามากรอกออกหลังจากกรอกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็แยกเอาแต่น้ำของมันเนี่ยใส่ขวดอย่างอื่นทิ้งไว้ก็ได้
ค่ะ
แล้วเราถามว่ามันต้องใช้ให้หมดภายในวันหนึ่งเลยไหมไม่ต้อง ถ้าใช้ไม่หมดวันนี้ก็อีกประมาณ 7-15 วันเรายังใช้ได้อยู่
แล้วยังเวลาเราฉีดพ่นนี่คือเราฉีดพ่นในบริเวณไหนได้บ้างคะ
ก็คือพืชผักต่างๆที่เรามีพวกแมลงต่างมารบกวนหรืออยากป้องกัน
อ๋อ วัตถุประสงค์คือพวกฆ่าแมลงที่มันมาเกาะกัดกิน
ใช่ไล่
วัชพืชพวกพืชเราอะไรใช่ไหมคะอ๋อ
แมลง ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
โอเควันนี้เรียกได้ว่าได้สาระความรู้มากๆเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะที่มาสาธิตถึงวิธีการทำสมุนไพรไล่แมลงในวันนี้นะคะสำหรับวันศุกร์หน้านะคะนี้จะพาคุณผู้ชมมาปลูกพืชผักชนิดไหนหรือว่าแปรรูปผลิตผลอะไรนั้นต้องติดตามค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม
ช่วงฟาร์มสร้างสุข
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณพี่เล็กเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญประจำฟาร์มสร้างสุขของเรา รวมไปถึงน้องนิกกี้แสนซนคนสวย ที่พาพวกเราไปทำความรู้จักกับสูตรน้ำหมัก เพื่อจะเอาไปไล่แมลงนะคะ จริงๆแล้วสิ่งที่เอามาประกอบกับน้ำหมักอันนี้เนี่ยคือหาไม่ยากเลยคุณผู้ชม ที่สำคัญพอเราใช้แล้วเราก็จะรู้สึกมั่นใจ ปลอดภัยจากสารเคมี 100% ไม่เป็นอันตรายกับพวกเราอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าวันศุกร์แบบนี้แนนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆของดนตรีเพราะๆวันนี้จะเป็นอะไรนั้นพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะคะ